เนี่ยครับตรงนี้เลยครับ หลังใหญ่มากครับพี่น้อง ปัญหากิ่งเล็กไม่รู้จะไปเอาได้หรือเปล่า ต้องลองขึ้นไปดูครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านครับ ออกมาเหมือนเดิมครับออกมาเจอตัวผึ้ง ช่วงนี้ดอกมัยราบกำลังบานครับ มีหลายตัวอยู่ครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ ต้องรอจนกว่าเกสรเต็มขาครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าจะไปบินไปทางด้านไหน คิดว่าน่าจะอยู่ป่าแถวๆนี้ครับที่ผมเคยได้ แต่ยังไม่ลุยครับต้องดูตัวก่อนเอาให้แน่นอนลุยไปเดี๋ยวเหนื่อย ทางด้านนู้นเมื่อกี้ผมนั่งดูก็มีหลายตัวครับเป็นเกือบ20ตัว ตรงนี้เหมาะกว่าเลยมานั่งดูตรงนี้ อย่างนี้ต้องดูเป็นรายตัวนะครับห้ามดู อากาศครับมี คอมเมนต์มาถามว่าดูตัวยังไงถ้าดอกมัยราบนี่ต้องดูเป็นรายตัวครับเดี๋ยวเกสรเต็มขาแล้วก็จะเช็ดขาแล้วก็จะไป กลับไปรังครับจะบินโด่งหรือบินต่ำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้ผึ้งจะมักบินโด่งครับ พอเริ่มใกล้ๆหนาวแล้วก็เดี๋ยวจะบินต่ำๆเรื่อยๆครับเดี๋ยวขอดูตัวสักครู่ครับเดี๋ยวจับทางได้แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทีครับ สักครู่ครับ สรุปแล้วบินไปนี่ครับ เข้าป่ายูคาไปแถวๆนี้ครับ บึดขึ้นไปเนี่ยครับ เดี๋ยวต้องดูอีกสักหลายๆตัวก่อน มันบางป่ายูคาน่าจะจับทิศทางยากอยู่ไม่รู้จะไปลงรังตรงไหน ต้องไปดักดูตัวข้างหน้าอีกทีนึง เดี๋ยวรอดู 2-3 ตัวนี้ก่อนครับเกสรเยอะแล้ว เมื่อกี้เห็นไปแถวๆนี้ครับ2ตัว จะไปอยู่ต้นมะขามที่เก่าหรือเปล่าหรือต้นสะเดา ที่ผมเคยได้ทุกประจำครับ ไปไม่ไปไปไม่ไปไปไม่ไปปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนี่วน วกไปวนมาได้กลิ่น ตัวคนก็อย่างเงี้ยครับ จะวกไปวนมา เดี๋ยวไปนั่งดูตรงใกล้ๆนู้นดีกว่า จะได้เห็นช่องดีๆหน่อยดูอากาศโล่งๆตรงนี้ไว้ จะไปยังไง ดูได้ไม่สุดสายตานี่ก็ตามยากหน่อยครับพี่น้องครับ บางป่ายูคา เปอร์เซ็นต์เสี่ยงสูงครับเสี่ยงไม่เจอ แต่ถ้าเห็นตัวไปจน ไกลๆจนว่าสุดสายตาเรานั่นแหละเปอร์เซ็นต์เจอจะเยอะ อย่างนี้ไม่รู้ว่าจะหักไปไหนขึ้นไปแล้วหักซ้ายหักขวาเราก็ไม่รู้ครับ ต้องไปดักดูตัวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนครับช่องนี้เผื่อจะไปช่องว่างๆให้เห็นแวบไปนี่ สักครู่ครับขอดูตัวก่อนครับ บินหายไปช่องนี้จริงๆครับพี่น้องครับ เห็นตัวแวบๆสายขึ้นไปเนี่ยแต่ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง ต้นมะขามที่เก่าหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปเดี๋ยวไปดักดูทางนู้นกันดีกว่าครับดูตัว ดอกมัยราบ บินโฉบไปโฉบมา ไปดักดูใกล้ๆไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้จะอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้น มันเป็นทางถนนอยู่เนี่ยครับ ไปครับ เข้ามาในป่ายูคาครับมาดูแถวที่เคยได้พุ่มไม้พุ่มนี้ครับ มันก็จะบินแถวๆมาแถวๆตรงแถวเนี้ย รู้จะเกาะอยู่นี่หรือเปล่า แล้วก็มีต้นมะขามอยู่ข้างล่างนู้นครับที่เคยได้ เหมือนจะยังไม่เกาะครับต้นนี้ โอ้ยังไม่มีมั้งต้นนี้ มองไม่เห็นผึ้ง ยังไม่ใช่ครับต้นนี้ เมื่อก่อนผมเคยได้กิ่งบนนู่นครับ เมื่อปีแล้ว ต้นนี้ยังไม่ใช่ครับเดี๋ยวไปดูใหม่เรื่อยๆ ไปดูข้างล่างนู้นดีกว่า แถวๆต้นมะขาม ไปครับสักครู่ครับ มาดูตรงต้นมะขาม นิ้วต้นนี้ก็ยังไม่มี ถ้าต้นมะขามนี่ไม่มีแล้วโอ้โหที่เนี้ยเหนื่อยเลยละครับ ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนเลยทีนี้ เลยไปป่ายางพาราหรือเปล่า ต้นงิ้วนี่ก็ยังไม่เกาะไม่มี ไปลุ้นต้นมะขาม ที่เดิมที่เคยได้ โอ้มองไปนี่จงลงเลยครับไม่มีอะไรเลย โอ้เหนื่อยซะแล้วมั้งวันนี้ บินหายไปแวบมาแถวนี้ไม่รู้ไปเกาะอยู่ไหนแล้ว เหนื่อยเลยถ้าอย่างนี้ถ้าต้นมะขามนี่ไม่มี ไปอยู่ไหนเนาะทีนี้ ไม่เกาะต้นมะขามครับ ที่จริงอะผมเดาต้นมะขามเต็มที่เลยนะมันเคยอยู่ กิ่งฝั่งทางนู้นนะครับ ได้ประจำทุกปี ต้นสะเดาต้นนู้นก็ยังไม่มีครับ ไปเดี๋ยวเดินหน้าหากันต่อครับสักครู่ครับ ในที่สุดก็ตามมาจนเจอครับพี่น้องครับ ทรงน่าจะอ่อนครับ เนี่ยเสียดายจังพี่น้องเอ๊ะอ่อนอีกแล้ว เนี่ยครับ อ่อนอ่อนอ่อน ปล่อยไว้ อีกสักหน่อย โอ้โหรังใหญ่ด้วยพี่น้องเอ้ย มีอีกหรือเปล่าเนาะ โอ้โหเนี่ยครับอ่อนครับ เสียดายครับอ่อนไปหน่อย ปล่อยไว้ก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวลองเลาะหาดูตามนี้ก่อนเผื่อจะมีอีก ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่า โอ้โหหนามเยอะ มีอีกหรือเปล่าเนาะ หนามอะไรนักหนา อุ้ยเกาะหน้า เดี๋ยวสักครู่เด้อพี่น้องเด้อขอลุยดูแถวนี้ก่อน มาเจอเกาะอยู่ต้นมะม่วงใกล้ๆกันอีกรังครับ โอ้อ่อนอีกแล้ว ทรงนี้ เอ้ยทำไมมีแต่ผึ้งอ่อนนะพี่น้องเอ้ย อ่อนนี่แล้วครับทรงนี้ โอ้ยได้กินบ่นอวันเนี่ย ไปเดี๋ยวถอยก่อนครับ มีแต่ผึ้งอ่อนเยอะจัง ผึ้งเป็นรังนี่ไปอยู่ไปไหนหมดเนาะ ป่าก็รกด้วย เดินยาก เมื่อกี้อยู่ทางนู้นน่ะรังนึงรังอ่อน เดี๋ยวถอยออกกลับไปดีกว่า เสียดายจังเลยครับเจอแต่ผึ้งอ่อนๆ ไปเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับไปครับ ตามมาเจออีกรังหนึ่งพี่น้องไอ้เบอร์เลอร์แล้วอยู่บนต้นยางพารา ไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่าครับกิ่งเล็ก แต่จะต้องลองขึ้นไปดู โอ้รังใหญ่มากครับ เนี่ยครับตรงนี้เลยครับ รังใหญ่มากครับพี่น้อง ปัญหากิ่งเล็กไม่รู้จะไปเอาได้หรือเปล่า ต้องลองขึ้นไปดูครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูดีๆ นู่นแหละครับซุ่มอยู่ดำๆนู่นแหละครับ เนี่ยครับ โอ้รังใหญ่มากครับรังนี้ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยว ถ้าตีได้ก็จะเห็นครับ จะได้เห็น คลิปเดี๋ยวไม่รู้จะตั้งกล้องได้หรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะตีแล้วลงมาให้ดูข้างล่างครับไปครับพี่น้องเดี๋ยวลองขึ้นกันดูครับสักครู่ครับ มาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้เละเทะเลย <laughs> มันไม่มีที่ตั้งกล้องครับข้างบนครับต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ นี่ครับรังกำลังสวยผมจะให้ดูน้ำหวานครับ เนี่ยครับก้อนน้ำหวาน น้ำหวานนี้ประมาณสัก2-3 ขวดถึง4 ขวดครับประมาณนั้นครับเต็มที่อยู่ที่4 ขวด เรียบร้อยครับ โอ้ นู่นครับข้างบนนู่นสูงลิบ กิ่งไม่ไปได้ครับมันไม่เล็กจัดครับ นี่ครับผมปาดเศษหล่นอยู่ตรงนี้ครับ ไปออกครับครบอยู่ตรงนี้ เอาครบก่อน เกือบจะไม่ได้แต่ก็ได้ครับ ไปเดี๋ยวออกกันครับ เดี๋ยวเราเก็บของก่อน โอ้ยเก็บข้าวเก็บของออกกันดีกว่า ไปเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับ ไปข้างหน้าต่อเรื่อยๆเอาวนกลับบ้านออกทางนู้นครับ อย่างไรก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ